อ่าครับ นี่ ตอนนี้เรามาถึงสวนสัตว์โคราชแล้วครับ นี่ เดี๋ยวเราจะไปแลกข้างในกันนะครับว่า ข้างในจะเหมือนที่เราเคยไปทุกทีไหมนะ อ่าเดี๋ยวเราไปแลกกันนะครับ โอ้นี่ครับนี่ ระหว่างทางที่เราขับก่อนจะไปซื้อบัตรนี่เราพบกวางเลย โอ้โห นี่นี่นี่ นี่ครับ นี่เห็นเขากวางปะ เออกวางเป็นสัตว์ไม่อันตรายไงนุ้ยใช่ไหม ก็เลยเปิดให้แล่ได้ไง อ่าไปเดี๋ยวเราไปซื้อบัตรกันครับ นี่เราถึงถีแล้วนี่ โอ้ข้างในสวยจังเลยครับ
สิงโต
เราเข้ามาเกือบ แปดร้อยเมตรนะครับจากประตูเหล็กเดียวครับลึกมากเลย แต่ละ
แม่ค่ะสิงโต
เอ่อแต่ละว่างทางที่เรามานะเราเจอกวางตามไล่ทางโดยใช่ไหม เออเดี๋ยวเราจะ ไปจอดรถครับแล้วเดี๋ยวเราจะลองแล่ว่าที่นี่มีรถให้หนังแหล่ส่วนสัตว์ไหมนะ นั่นไงน่าจะมีข้างในนั่นไงเดี๋ยวเราไปแล่กันครับ นี่ เสียดายนะครับว่า มือถือเครื่องนี้ไม่ได้กินครับเพราะว่าข้ามกำลัง <laughs> ในนั่นน่ะทางเข้าเดี๋ยวเราไปหาที่จอดกันครับอ่าเดี๋ยวเราค่อยแลกข้างในนะ อ่าเรียบร้อยแล้วครับนี่เรามาถึงที่แล้วนี่แหละช้างครับ โอ้ช้างที่นี่เขาหวายเป็นลวดลายเลย
ปกติช้างตัวจริงก็เป็นแบบนี้นะ
อ่าเป็นอย่างนี้เอาขาม มวกล้นน่ะหน่อยโยนมวกใส่ละหน่อย ไปนี่ นี่ครับนี่ อะไรอ่ะ ของปลอม ได้ไหม <laughs> ไป เอออะไร เดี๋ยวเราไปนั่งแร่ให้ง่ายมันมีรถนั้น มีรถเดี๋ยวเราไปนั่งรถเถียวเหมือนเดิมไง เราไปโซนซัดที่ไหนเราก็ไปนั่งเถียวเหมือนเดิมไงหน่อย เราขี้คานเดินไง นะค่ารถเดี๋ยวไปดูค่ารถ นี่ เออ โอ้นี่นี่นี่เขามีไล่จุดเลยครับนี่นี่ โอ้โห อะไรเราไปนั่งรถแรกกันวะ นู่นมีจักรยานให้ปั่นด้วยนุ้ย มีจักรยานให้ปั่นมีรถให้หนังด้วย นี่ครับนี่ ไปเดี๋ยวเราไปซื้อบัตรก่อน อ่าครับเรียบร้อยแล้วครับนี่ เรามาขึ้นรถเรียบร้อยแล้วล่อล่อรถออกครับ นี่ มีพัดลมของคนละอันเลย เดี๋ยวเรามาแลกกันนะว่าทีนี้จะเมื่อที่เราเคยไปที่เขาเคี้ยวกับ ที่ไหนนะ เราไปที่ไหนมาแล้วนะ เขาเคี้ยวแล้วก็ขอนแก่นใช่ไหมที่เราไปหนังใช่ไหมเออแหละที่มันนี่เมื่อกันไหมนะ อ้าว อ้าวไปแล้วครับนี่รถออกแล้ว
สวัสดีครับนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนสัตว์นครราชสีมาของเราแห่งนี้กันเลยนะครับ สวนสัตว์นครราชสีมาของเราเนี่ยก่อตั้งเมื่อปีคศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง
นี่ครับ นี่เข้ามากันซ้ำแม่ลูกครับ ส่วน ไอเด็กคนนี้เป็นใครเนี่ย
อยู่บนพื้นที่ห้าร้อยสี่สิบห้าไร่
ฮะแต่นั่งอยู่คนเดียวเนี่ย
มีสัตว์ป่าอยู่ในความดูแลสองร้อยกว่าชนิดเกือบจะ
หนุ่ย ไอหนูมาใครครับ
สองพัน ชนิดนะครับ
ไอหนูมาใครครับชี้ชี้ที่ใครครับ
และที่สำคัญระยะการเดินทางของเราเนี่ยห้ากิโลเมตรโดยประมาณแต่ว่าทั้งหมดเป็นจุดจอดตรงป้ายรถเมล์นี่เลยครับผม
แล้วทำไมมานั่งแยกครับ ข้ามข้าม เขาให้ฟังเขาพูดหนุ่ยไม่ใช่มากรีด
นักท่องเที่ยวสามารถลงชมสัตว์ได้เลยไม่จำกัดเวลา
หนุ่ยนกอยู่คนเดียวป่ะหนุ่ย
รถไฟขบวนไหนผ่านมาก็เรียกขึ้นได้เลยเพียงแค่แสดงบัตรใบเดิมอย่าทำบัตรรถไฟหายก็พอนะครับ
อ้าว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ทุกจุดจอดนะครับมีร้านค้ามีห้องน้ำมีของกินนะครับมีข้างในด้านนี้เลย
แล้วไปทำยังไงอ่ะ
อาจจะนั่งรถไปตามสองข้างทางจะเห็นกวางเนื้อทราย และก็เก้งรวมไปถึงนกยูงไม่ต้องแปลกใจเพราะว่าเราปล่อยเขาอยู่ตามธรรมชาติ ไม่ได้กักขังเข้าไว้นั่นเองนะครับ เอาล่ะและตอนนี้นะครับผมได้เข้าสู่เส้นทางการชมสัตว์ของเราแล้วนะครับด้านหน้าขวามืออาคารสีฟ้าๆนั่นนะครับเป็นการแสดงโชว์แมวน้ำแสนรู้วันนี้รอบสุดท้ายบ่ายสองโมงตรงเดินเข้าไปชมได้เลยนะครับ ส่วนด้านข้างตัวอาคารมีนกเพนกวินแฮมโบเดินเข้าไปชมฟรีได้เลย
แมวน้ำไปดูวะ ลงลงวะ
ซ้ายมือถัดมานี่เขาเรียกว่าโลกใต้น้ำจะเจอกับฮิปโปแคระนะครับปลาพันธุ์น้ำจืดที่หายากรวมถึงตัวนากด้วยนะครับ
อ่า
เดี๋ยวเราจะจอดให้จุดจอดแรกตรงหน้าอาคารสัตว์เลื้อยคลานนักท่องเที่ยวก็จัดเต็มคาราเบลได้เลยบริเวณนี้เอาให้จุใจนะครับ
อ่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราลงไปแล่แมวน้ำกันดีว่า แน่แมวน้ำอยู่ในนี้นี่
ซ้ายมือถัดมาเราจะเจอเต่ายักษ์อันดาบ้าที่ใหญ่อันดับสองของโลกนะครับนู่นเลย แล้วเราจะเจอเต่ายักษ์สุกตาที่ใหญ่อันดับสามของโลกนู่นเลยเจ้าที่เดินอยู่ด้านในอันนี้เขาเรียกว่า
นี่แมวน้ำอยู่ในนี้
อาคารกบยักษ์นะครับ ด้านในเป็นห้องแอร์เดินเข้าไปชมได้เลย
นี่
เดินเข้าไปด้านในจะเจอกับแมงมุมยักษ์ทารันทูล่าที่ใหญ่ที่สุดในโลกสัตว์เลื้อยคลานหลากหลายชนิด
อ่าไปลง
เดินทะลุไปด้านหลังจะเจองูยักษ์อนาคอนดาที่ใหญ่ที่สุดในโลกรวมไปถึงจระเข้ด้วย
ไปเลยมา ลงฟังแม่ก็ได้นี่ลงฟังแม่ก็ได้
นะครับ
นี่ครับนี่เตานี่ โอ้เตาตรงเบลิ่มเลย อ่าเดินเล่นก่อนครับระว่างรอรถมาครับ อืม โอ้นี่ก็มีแปรงไว้คัด ไว้ให้เต่าคัดตัวนี้นะ เออข้ามเห็นไหม ข้ามนี่เต่านี่ข้ามเป็นเต่ามานี่นี่ นี่นี่กำลังนี่เห็นนะ เฮ้ยทำไมมันเหมือนข้ามเลยวะ ฮะ เออแต่มันเหมือนข้ามเลยวะ โอ้ เฮ้ยแต่มันเหมือนข้ามเลยวะ นี่โหดูตัวนี้ดิ นี่หน่วยนะตัวนี้
ระวังมันจะฆ่านะ
โอ้ ตัวใหญ่มากเลย นี่ เต่าที่เราแล่ชื่อเต่าแล้วนะ ซูคาต้า <laughs> ซูคาต้าปะ ซูคาต้า ข้ามมันเต่าเลยข้ามน้ำมันเต่าเลยข้ามเป็นเต่าปะ ข้ามในเต่าปะ เฮ้ยข้ามมันเต่าเลยวะ เออ เฮ้ยตรงนู้นมีไอ้เข้ด้วย เฮ้ย ข้ามกอยเข้ปะ หืม ฮะข้ามกอยเข้ปะ รถมายังหรอรถมาก่อน ฮะ นี่ เจอไอ้เข้แล้วนี่ เดี๋ยวเรารอรถก่อน นี่ไอ้เข้อยู่ตรงนี้นี่ เป็นไง เห็นไหมครับ
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ เราเชิญหลังกันได้เลยค่ะ
นั่นไงนั่นไงอยู่ตรงต้นไม้ก็มีแล้วนะ หลุดออกมาหนึ่งตัว เออ มันจะกัดเปล่าเนี่ย
ขออนุญาตไปเลยนะคะ
เออ
ด้านซ้ายมือก็จะเป็นโซนของ นี่เลยน้องข้างให้สีจะเป็นค่าที่สวยงามมากๆนะคะ แล้วก็จะเป็นกรอบของช่างนี้ค่ะกรอบช่างนี้เลย มี ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ตั๋วรถไฟที่หนึ่งนะ ขออนุญาตใช้ตั๋วรถไฟที่หนึ่งนะคะ ได้ใช้ตั๋วรถไฟมาไหมคะ อ่าต้องซื้อตั๋วรถไฟก่อนนะคะน้องที่ อ่าสนใจซื้อตั๋วรถไฟก็สามสิบบาทนะคะ อ่า ตามจุดจอดด้านในได้นะคะ ขึ้นได้ทุกขบวนจนกว่าจะครบหนึ่งรอบเลยค่ะ เก็บบัตรเก็บตั๋วนักท่องเที่ยวเอาไว้โชว์ขึ้นขบวนใหม่ได้เลยนะคะนักท่องเที่ยวอย่าทิ้งตั๋วรถไฟนะคะ ขอบคุณค่ะ โซนซ้ายมือก็จะเป็นเกาะของชะนีค่ะ ด้านขวามือเป็นโซนของ วัวแดงวัวป่าใกล้สูญพันธุ์แล้วค่ะชมได้ในสี่ประเทศด้วยกันนะคะไทยลาวพม่าและเวียดนามค่ะวัวแดงหรือวัวป่าอยู่โซนด้านขวามือนะคะฝั่งซ้ายมืออยู่เกาะของชะนีค่ะฝั่งนี้เลยนะคะ ก็จะมีห้อยแขนยาวขาห้อยโหนอยู่บนต้นไม้กินพืชผักผลไม้เป็นอาหารด้วยนะคะ จุดต่อไปเป็นโซนของสวนสัตว์เด็กค่ะจะแสดงสัตว์ตัวจิ๋วตัวเล็กน่ารักมากมายนะคะ โซน ขวามือจะเป็นในส่วนของแองโกลวาตูซี่ค่ะเป็นวัวที่มีเขาแหลมยาวที่สุดในโลกนะคะที่กำเนิดเขามาจากทวีปแอฟริกานะคะวัววาตูซี่ค่ะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวเรารถไฟจอดสักครู่นะจุดจอดนี้สามารถลงชมได้นะคะมีสัตว์ตัวจิ๋วตัวเล็กน่ารักมากมายค่ะในส่วนนี้ก็จะเป็นโซนของลูกนกกระจอกให้ได้ชมด้วยนะคะฟลามิงโกอยู่โซนด้านซ้ายมือนะคะมีลิงจิ๋วตัวเท่ากำปั้นมือด้วยแล้วก็มีลิงที่มาโมเสสค่ะตัวเล็กเท่ากำปั้นมือเลยนะคะ
นี่หน่อยหน่อย
ค่ะสนใจลงชมไหมคะนักท่องเที่ยวด้านหลังมีขึ้นรถไฟใหม่ก็สามารถลงชมได้นะคะดูเสร็จแล้วรถไฟมารับได้เลยขึ้นได้ทุกขบวนค่ะจุดนี้จะเป็นจุดที่น่าสนใจจุดหนึ่งเลยนะคะของมาดากัสการ์นะคะ ถัดมาก็จะเป็นโซนของ สัตว์ป่าแอฟริกาค่ะตัวใหญ่นิสัยดุร้ายไม่สามารถนำมาเลี้ยงเชื่องเหมือนควายไทยบ้านเราได้นะคะขวามือบ้านเลียงผาตัวสีดำด้านขวามือ
โน่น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 
ด้านบนนะคะ
เราอยู่ข้างบนนู้นครับ
ก็จะมีน้องกวางด้วยนะคะติดกันมาจะเป็นบ้านของแกะบาบารีแกะภูเขาค่ะ ลักษณะคล้ายกับแพะบ้านตัวสีน้ำตาลปีนป่ายหน้าผาสูงชันได้เก่งมากๆเลยนะคะนิสัยจะคล้ายกับเลียงผาบ้านเราค่ะแกะภูเขาแกะบาบารีนะคะ
ที่นี่ก็ขับเร็วไปหน่อย
อ่า ซ้ายมือเป็นบ้านของสมเสร็จค่ะตัวเหมือนหมูหูเหมือนหมีสีขนเหมือนกับแพนด้าเลยนะคะ จุดนี้ก็จะเป็นจุดจอดใหญ่พวกกาโซนช้างแอฟริกายีราฟม้าลายนกกระจอกเทศจิงโจ้
<laughs> อ่าเห็นยัง นู่นช้างช้างหน่อยช้างไงนั่ง
หนูยักษ์คาปิบาร่าตั้วติ่งยักษ์ยาวนะคะโซน
โอ ดู เอ้ยดูซี่ช้างนู้นนู้นนู้นนุ้ยเห็นนู้นเห็นยัง
สนใจเราช่วยเชิญได้นะคะดูช้างเสร็จแล้วเพื่อนเพื่อเดินขึ้นไปตามเส้นทางด้านบนจะพบกับยีราฟนะคะ
ช้าง ช้างมันยอมซี่ป่ะหน่อย
แล้วก็ฝรั่งยีราฟด้านบนได้ด้วยค่ะรอรถไฟด้านบนจุดพักได้เลยนะคะ
ดูดิช้างยอมซี่ป่ะหน่อยนะ
ช้างยีราฟม้าลายนกกระจอกเทศจิงโจ้สนใจลงจุดนี้เชิญได้นะคะเดี๋ยวเรารถไฟจอดสักครู่ค่ะ
เออ อะไร ช้างยอมซี่ป่ะ
นกสแครตแมนบริดค่ะสีสันจะสวยงามนกกระทุงทูริแครนกกระจาบปากเหลืองนกกระเรียนพันธุ์ไทยนกกระเรียนหงอนพู่
ไงนี่
และอีกหลากหลายชนิดเลยค่ะ
แล้ว อุ้ยมีไดโนเสาร์ด้วยคุณ นั่นไงข้างหน้าไง
ไดโนเสาร์
เนี่ย
มีไดโนเสาร์ด้วย
ไดโนเสาร์ด้วยนะ
ค่ะสำหรับเส้นทางด้านขวามือไดโนแลนด์นะคะที่เดินทับหลังโซนของไดโนเสาร์จำลองด้านในค่ะนี่เลย
กินยังไม่เสร็จอีกเหรอแก
ใช่มีไดโนเสาร์
นี่
แต่ว่ามันเป็นไดโนเสาร์
เราเข้าโซนไดโน
ค่ะก็จะเป็นจุดจอดต่อไปพบกับยีราฟค่ะ
อ้าว อ้าวเขาเลียวอ่ะ
ม้าลายนก กระจอกและจิงโจ้ค่ะ
bye bye ไดโนเสาร์ bye bye
โซนนี้ก็จะเป็นโซนไฮไลท์ของเราอีกหนึ่งจุดเลยค่ะก็สามารถเดินขึ้น
bye bye ไม่ได้เข้าไดโนเสาร์เลย
ไปป้อนอาหารยีราฟได้อย่างใกล้ชิดด้วยนะคะถ่ายรูปชมวิวได้นะคะ
ยีราฟ ยีราฟ
ส่วนจะเดินไปอยู่โซนด้านหน้าซ้ายมือนักท่องเที่ยวนะคะ
หัว
ท่านใดสนใจเชิญได้นะด้านบนเนี่ยสามารถเดินไปใกล้ๆค่ะโซนนี้นะคะ
นี่ ตอนนี้ปอนยีราฟครับ
คุณสามารถได้แล้วไปที่ตรงนี้ได้เลยนะคะใกล้ๆค่ะ
อะไร
มีจุดไหนสะดวกไหมคะ รถไฟจอดสักครู่ค่ะ
นี่ยีราฟครับเห็นนะครับนี่
นกยูงเดินเดี่ยว
เออแลวานยีราฟไปก่อน
ยีราฟนะคะตรงนี้ค่ะไม่สนใจค่ะจะมีสนใจชมไหม
นกยุงมันนะ นกยุงมันห้าทางกลับบ้านเปล่า นี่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 ดูมียีราฟมีมาล่ายด้วย
ผมแนะนำตัวรถค่ะ
ไป
ทางกลับบ้านค่ะ
ยีราฟเพื่อนเคไหมยีราฟ
ดูสัตว์สังคมอยู่ด้วยกันได้ในพื้นที่ของตัวเราไม่เห็นอาหารนะ
เขาเที่ยวอ่ะเราก็เห็นนกกระจอกเทศเหมือนเดิมในสองอ่ะ
มันเทศว่าอะไรอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ดิ
ด้านบ้านของแรดขาวตัวใหญ่ค่ะหน้าตา
นกกระจอกเทศ
เฮ้ย
สายตาสั้น
นี่รถมาจอดอะไรตรงเนี้ย
จมูกดีมีสองนอเมื่อตกใจเขาจะวิ่งได้ประมาณหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะคะ ชื่อว่าพี่โคซี่อายุยี่สิบสามปีค่ะโน่นเลย
โอ้
เห็นไหมคะด้านในนะคะ แรดขาวนะคะ ขวามือหมูกวางต่างประเทศค่ะตัวสีขาวนั่นคือกวางเขาดาบค่ะซีวีต้าฮอนเอริกเขาโค้งงอคล้ายดาบสวยงามมากๆค่ะในส่วนของตระกูลแอนติโลปจะเป็นกวางที่ไม่ผลัดเขานะคะมีเขาคู่เดียวตลอดชีวิตหักแล้วหักเลยไม่งอกขึ้นมาใหม่เหมือนกวางเอเชียบ้านเราค่ะ
อะไรอ่ะ เออ อ้าวคุณ ใส่แรดตัวนี้ขึ้นมาอยู่บนเนี้ย
นี่เลยนะคะกวางเขาดาบนะคะ
ฮะ แล้วใส่แรดตัวนี้ก็ขึ้นมาอยู่บนเนี้ยเอลงมาเลย เอลงมา
มาเป็นบ้านของบลูวีเดบีสในรายการสารคดีค่ะ
นั่นไงมีลำโพงอยู่
ปกติ น้ำจระเข้สิงโตก็จะรองรับนั่นเองค่ะบลูวีเดบีสนะคะด้านขวามือนะคะ ฝั่งซ้ายมือก็จะมีในส่วนของ
อ๋อที่เนี่ยมันไม่ได้ตัวสีส้มหรอกมันเป็นดินแดง
แรดขาวลิงสองตัวใหญ่นะไปด้วย ค่ะนี่เลยชื่อว่าน้องแสนดีกับแสนรักค่ะ
เนี่ย ดูดิแรดกระแดงมันลงไปกิ้ง
อายุเก้าขวบแล้วค่ะนี่เลย
โอ้แรดแรดดินุ้ย
นะคะ
คุณคุณอะไรดิ
น้องแสนดีกับแสนรักค่ะ
มันคงเข้าใจผิดมั้ง
ค่ะ
ไว้ไว้เวลาคุณกับเข้มโตเรามาปั่นจักรยานกันดีว่านะ
และน่าเป็นบ้านของน้องหมีนะคะ
เอาไหมหนุ่ย
ค่ะแต่โซนน้องหมีก็จะเป็นโซนสุดท้ายของเราเสือและสิงโตค่ะ
มันไม่ได้ไกลหมาแกหนุ่ย
ด้านหน้าซ้ายมือบ้านหลังแรกมีหมาตัวเล็กขนสั้นเกรียง ส่งเสียงร้องคล้ายสุนัขมีเนื้อเหมือนคนด้วยนะคะอยู่ไหนเนาะน้องหมีของเราช่วงนี้จะเดินอยู่โซนด้านหลังนิดนึงนู่นค่ะตัวสีดำๆด้านหลังนะคะ ส่วนนี้เขาลักษณะเขาจะตัวใหญ่ขนฟูค่ะช่วงนี้ก็จะเดินโซนด้านนอกนิดนึงค่ะช่วงบ่ายๆนะช่วงนี้ค่ะ
อ๋อ
ตอนนี้เราเข้าสู่อาณาจักรผู้ล่าแล้วค่ะ Predator Zone นะคะ ส่วนนักล่าก็จะมีเหล่านักล่าไว้หลากหลายชนิดเลยค่ะน้องเที่ยว
โอ้ นี่ บายบายอยู่แล้วครอบครัวเราอะขี้เกียจเดินนั่งรถตะเกียบครับ ใช่ไหมคุณเป็นไรงวง คุณถ้าคุณล้นคุณตะโกนดังๆเลยนะพอจะได้รู้นะ
ค่ะซ้ายมือจะเป็นโซนของสิงโตเจ้าป่านะคะ
ถ้าล้นรถอะ นี่ถึงเสื้อเหรอนุ้ย
ค่ะ สักครู่นะคะ
หืม เข้มก้อยมาแล้วตัดจะกินอะไรนั่นน่ะยังไม่เลิกทีอ่ะนุ้ย
ค่ะ
ครับ
เชิญค่ะค่อยๆลงนะคะน้องเที่ยวระวังศีรษะนิดนึงค่ะ
แคมกินนิวเวอร์
เดินดูด้านหน้าได้เลยนะคะขึ้นได้ทุกขบวนค่ะ
นี่
ขออนุญาตเอาไปรถค่ะ
นี่ครับ นี่ นี่ไงคนถูกคนกินมาแล้วไง
ตัวนี้จะเป็นเสือโคร่งเบงกอ
นี่นี่นี่นุ้ยนุ้ยนี่
ล
นี่ เห็นไหมครับมืดๆหน่อยครับ
เป็นเสือโคร่งอินโดจีน อินโด Chinese tiger
นี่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  นี่นี่เดินเลยนี่สองตัวนี่
มีสองตัวพี่พี่กับพี่ออยนะคะเป็นเจ้าสวนสัตว์ของเราเลยนะคะ เสือดำและเสือดาวเลี้ยวป่า elephant นะคะ ถัดมาจะเป็นน้องจากัวค่ะจากัว รูปร่างบึกบึนปีนต้นไม้ได้ว่ายน้ำเก่งในถ้ำกระจกซ้ายมือจะเป็น้เสือโคร่งไซบีเรียค่ะสัตว์ได้อะไรจะให้ดูในห้องกระจกด้านในค่ะ
โอ มันจะกระโดดมากัดคอไหมเนี่ย นี่ บางที่อ่ะคุณถ้าคุณห้าซัดไม่เจอแปลว่าซัดนั้นห้าอยากถูกป่ะเป็นซัดพันห้าอยากหน่อย คุณไม่ฟังพออีกแล้วมุกพอไม่ฟังเลยหน่อยฟังมุกพอก่อนดิคุณ ถ้าซัดที่ห้าไม่เจอเขาเรียกว่าซัดห้าอยากถูกป่ะ
ไฮยี นักล่าแบบจอมเจ้าเลยค่ะ
เออ ไฮยีน่าไฮยีน่า นี่นี่ไฮยีน่าแบบลูกนี่เลยนี่ ที่มันในนั่ง The Lion King อ่ะหน่อย
ขวามือบ้านของบาราชีค่ะกับลีลาการสัตว์โบราณประเทศ
นี่ไง นู่ตัวอะไรหนู
อินเดียค่ะ
อุ้ยตัวอะไรหนู
อินเดีย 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 อินเดีย
เออ
ที่ไฮยีน่าของเราช่วงนี้ก็ นอนอยู่ที่ในของประตูนะคะ
กวางอินเดียไง
ซ้ายมือเป็นบ้านของละมั่งพันธุ์พม่าค่ะ
เนี่ยมันมีลวด นี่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 
นี่เลยตัวนี้เป็นกวางดาวค่ะ น้องตัวเล็กน่ารักน่ารักด้านในค่ะน้องกวางดาวขนจะสีน้ำตาลเข้มมีจุดสีขาวใต้กับกลุ่มดาวค่ะ
ฉี่อะไร
กวาง
รู้เรือก็เข้าด้วยเหรอ ไอ้หนูมาใครเนี่ยตกลง ฮะ
มากวางเข้าดาว
ไอ้หนูมากับใครเนี่ย อ้าวพ่อแม่อยู่ไหนให้เด็กฟันนัก มากับใครอ่ะ
มากับหมอวิวไง
เฮ้ยชายเหรอ ไอ้หนูนี่
แต่จากกวางดาวเป็นกวางญี่ปุ่นค่ะชื่อว่ากวางชิกะหรือกวางชิก้าค่ะ ถิ่นกำเนิดเขามาจากประเทศเวียดนามแต่จะพบมากที่ญี่ปุ่นนะคะกวางชิกะชิก้านะคะ
อะไรอูดเหรอ
ถัดมาจะเป็นกวางม้ากวางป่าเขาใหญ่
ดูอะ
เลยซ้ายด้านหลังค่ะ
แต่นู้นดำปี
ใช่อูดไหมอ่ะ
พี่อูฐของเราค่ะซ้ายมือ งามบอก
อูดเย่
ขนน้ำที่ สองถึงสาม สัปดาห์ใช้ไขมันด้านหลังลดแต่น้ำในร่างกายค่ะจมูกมีกล้ามเนื้อเปิดปิดได้ส่วนตาที่สามใช้ได้ปกป้องฝุ่นละอองจากทะเลทรายค่ะพี่อูฐของเรา
โอ้นี่เขาทำเป็นพีระมิดเลยอ่ะ
ถัดมาเป็นบ้านของลามาค่ะสายพันธุ์เดียวกับพี่อูฐแต่คนจะไม่พบกันค่ะน้องลามาและโทนค่ะ
นั่นไงนั่นไงนั่นไงอยู่ข้างกำแพงครับนั่นน่ะ นั่นไงข้างกำแพงอะเกี่ยวอะไรอยู่อะ
ไปรถเลยค่ะ
แหม ยืนมัน
ขออนุญาตซื้อตั๋วรถไฟจุดนี้เลยนะคะทุกคนน้องแค่ถือตั๋วรถไฟขึ้นมาได้เลยค่ะ
ยืนมันเป็นกระเบื้องเลยนะ ยืนยืนมันเป็นกระเบื้องกำแพงเลยนะ นั่นน่ะ เห็นอะไร
แล้วก็
ครับ ลงข้างหน้าเลยครับ ครับผม เฮ้ยนี่ไงต้นน้ำนุ้ย
ตอนนี้เราได้ดูการชมสัตว์แล้วนะคะจุดต่อไปจะเป็นสวนน้ำบริการค่ะ
ฮะ
สวนน้ำค่าเข้าผู้ใหญ่ยี่สิบบาทเด็กๆค่าเข้าคนละห้าบาทนะคะ
ฮะ
มีบริการเช่าชุดว่ายน้ำสูบห่านแล้วก็ร้านกาแฟสดด้วยนะ
เฮ้ยทำไม
เปิดบริการจนถึงห้าโมงเย็นกันเลยนะคะพวกไหนลองสวนน้ำ
ชุดว่ายน้ำมันก้าวจังวะ ฮะแต่ชุดว่ายน้ำมันก้าวจังวะตรงนู้น
ถัดจากสวนน้ำจะเป็นสวนของ
ขี่จักรยานไปใครวะ
เราและสถานีที่เดิมค่ะ
นี่ตรงนี้เป็นนี่ไง อ๋อนี่ครับนี่โซน โซนว่ายน้ำครับ อ่า
เชิญค่ะค่อยๆเลยค่ะ
ก็เดี๋ยวเราไปเล่นที่นู่นก็ได้ หรือเล่นที่นี่อ่ะ
ขอให้ตัวแล้วค่ะ
เออ เดี๋ยวเป็นเดี๋ยวไปนั่งคิดก่อนนี่ตรงนี้ก็มีหูมีของเล่นเต็มเลย
มันล่มไง
หืม
มันล่ม
อ๋อนี่ไงเดินมาได้นี่ไงนี่ มีบานบอลด้วยครับนี่โอ้
บานล่ม
เออบานล่มนี่นี่นี่ เรือปัน โอ้โห มีโกคาร์ดด้วย
ขอขอบพระคุณนักเที่ยวท่านวันนี้ให้ถึงในบริการรถไฟของเราค่ะ
นี่ อ่าเรียบร้อยแล้วครับ
ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยณที่ด้วยนะคะโอกาสหน้าจะมีบริการรถไฟของเราใหม่ได้เลยค่ะ
นี่เราถึงแล้วครับ เย
รางรถไฟรถตรวจ้สอบสิ่งของสัมภาระให้มาด้วยนะคะรางรถไฟจอดไปสักค่รู่ค่ะ
นี มีตู้อาหารด้วย นี่เราถึงแล้วครับ
โอ้ยอยากเสีย ไม่ลงเสียง
อืม
ทางดิ
เรียบร้อยครับนี
ถึงแล้วค่ะขอบ่คุณค่ะ
อ้าวช้างเป็นหน้าเสื้อ
ได้เลยนะคะ
อ้าวทริปหนังรถทีโคราชจบเรียบร้อยแล้วนี่ เย้
คุณกระโดดจากสูงๆเลยมันเหยียบอะไรแหละ